สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมปอเองนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ครัว Wok From Home นั่นเอง ช่วยกดไลค์ กดแชร์กันก่อนเลยครับ กดหัวใจให้เยอะด้วยนะ ผมจะมาทำอาหารตามสั่งครับ <laughs> งง มาทั้งทีมาทำอาหารตามสั่งได้ไง ไม่ใช่ตามสั่งธรรมดาครับผม ผมจะให้ทุกคนสั่งมาว่าจะให้ผมทำอาหารไทย กดหนึ่งมา หรืออาหารฝรั่ง กดสองมาเลยครับ โอ้โห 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 กดหนึ่งมารัวๆเลย ดังนั้นวันนี้ผมทำอาหารไทยแล้วกัน แต่ว่าจะให้เลือก ถ้าเป็นไทยฟิวชั่น กดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไทยดั้งเดิม กดสองมาเลยจ้า โอ้โห กดหนึ่งมารัวๆเลย เอาเป็นว่าวันนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร เป็นอาหารไทยฟิวชั่นนะครับผม กับเมนูที่มีชื่อว่าโครเก้กรรเชียงปูแกงใบยี่หร่านั่นเองครับ ไปทำกันเลย
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแกงปูหรือน้ำยาปูนั้นมีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมอาหารของชาวเปอรานากัน โดยจะนิยมทานคู่กับเส้นหมี่ขาวลวกหรือหมี่หุ้น เป็นวัฒนธรรมอาหารลูกผสมระหว่างชาวจีนฮกเกี้ยนและชาวมาลายู ต่อมาเมื่อเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย จึงมีการประยุกต์ใหม่นำมาทานคู่กับขนมจีน กลายเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาปูในปัจจุบันนั่นเองครับ และวันนี้ผมจะนำเสนอแกงปูในรูปแบบฟิวชั่น ที่ไม่ได้ทานกับขนมจีนแบบเดิมๆ แต่รสชาติอร่อยจัดจ้านถึงเครื่องแกงอย่างแน่นอนกับเมนูโครเก้กรรเชียงปูแกงใบยี่หร่า ใน Wok From Home กินหรู อยู่บ้าน สำหรับเมนูแกงไทยฟิวชั่นของผมนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเลยครับผม เราจะมี สาม องค์ประกอบด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง โครเก้กรรเชียงปูแกงใบยี่หร่า สอง มันบด สาม ก็คือน้ำมันใบยี่หร่าครับผม ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มทำพริกแกงกันก่อนเลย โดยพริกแกงเผ็ดใต้นั้นไม่ยากเลยครับ เราจะใส่พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ขมิ้น ตะไคร้ ข่า พริกไทยดำ กะปิ ผิวมะกรูด แล้วก็เกลือนั่นเองครับ จากนั้นเราก็เติมกะทิเข้าไปนะครับผม ปั่นจนละเอียดเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับผมเราก็ได้พริกแกงเผ็ดใต้อร่อยถึงเครื่องแบบง่ายๆแล้วครับ ต่อไปนะครับเราจะนำพริกแกงที่ได้มาทำเป็นแกงใบยี่หร่ากันครับ นำพริกแกงเทลงไป แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาล เคี่ยวจนพริกแกงหอมนะครับตอนนี้เครื่องแกงก็หอมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะใส่ใบยี่หร่าลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็นำมาปั่นให้เนียนละเอียดอีกทีหนึ่งครับ น้ำแกงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อมีจานหลักก็ต้องมีเครื่องเคียงนะครับผมโดยเราจะใช้มันบดนั่นเองครับผม ต้มน้องทิ้งไว้ได้เลย ระหว่างรอน้องสุกเราจะมาทำให้ซอสแกงปูของเราเข้มข้นขึ้นโดยการใช้เทคนิคของฝรั่งเศสนั่นก็คือรูนั่นเองครับผมรูเนี่ยคือเป็นส่วนผสมของแป้งแล้วก็ไขมันนะครับสามารถทำให้ซอสต่างๆเข้มข้นขึ้นได้นะครับผมใส่น้ำมันลงไปนะครับเมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปครับ หลังจากนี้เราต้องรีบคนเพื่อไม่ให้แป้งเกาะตัวเป็นก้อนใช้ไฟอ่อนนะครับผัดรูไปเรื่อยๆจนรูของเราสุกเรียบร้อยนะครับปิดไฟ นำแกงของเราเทผสมกันได้เลยครับจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับเอาลักษณะที่ได้จะมีความหนืดแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราแผ่ใส่ถาดแล้วก็พักให้เย็น เสร็จแล้วเราจะนำน้องไปแช่ในตู้เย็นนะครับผมให้น้องเซ็ตตัวแล้วก็เย็นขึ้นอีกนิดนึงครับ ตอนนี้มันฝรั่งแล้วก็ได้ที่แล้วครับผมเดี๋ยวเรานำมาบดได้เลยฮะ บด คนละบด หลังจากนั้นนะครับเราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยน้ำตาลครับ เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปทำน้ำมันยี่หร่ากันต่อเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะใส่ความฟิวชั่นเข้าไปอีกนะครับด้วยการทำน้ำมันใบยี่หร่านั่นเองง่ายมากๆเลยครับผมเราแค่ใช้ใบยี่หร่านำลงไปลวกในน้ำร้อนจัดครับ แล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นต่อได้ทันทีเลยครับเพื่อให้ใบยี่หร่ามีสีสดสวยงามนะครับถ้าไม่งั้นใบยี่หร่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำทำให้น้ำมันใบยี่หร่าสีคล้ำนั่นเองครับเสร็จแล้วนะครับผมเรานำลงโถแล้วก็ปั่นกับน้ำมันได้เลยครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กรองเราก็จะได้น้ำมันยี่หร่าไปไว้ใช้ตกแต่งและเพิ่มรสชาติของจานให้เผ็ดร้อนยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้องค์ประกอบทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเพราะเมนูแกงไทยของผมจะเป็นเมนูฟิวชั่นไม่ได้เลยถ้าขาดขั้นตอนนี้ครับผมจะนำแกงลงไปทอดครับและของทอดก็ต้องมีอะไรครับมีน้ำมันและน้ำมันที่ผมเลือกใช้ก็คือ น้ำมันรำข้าวมรกตเพราะน้ำมันชนิดนี้มีจุดเดือดสูงสามารถทำได้ทั้งเมนูผัดและทอดแถมยังได้ประโยชน์จากโอริซานอลซึ่งมีเฉพาะในน้ำมันรำข้าวอีกด้วยครับ เราจะเริ่มจากตั้งน้ำมันให้เดือดก่อนนะครับ ระหว่างรอน้ำมันเดือดก็มาปั้นโครเก้กันได้เลยครับเริ่มจากกรรเชียงปูนะครับนำมาห่อด้วยเนื้อแกงของเรานะครับแล้วก็นำลงคลุกในแป้งครับ เสร็จแล้วก็นำมาชุบไข่นะครับแล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังครับผม พอเราปั้นโครเก้เป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือนำลงทอดครับ ตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองทองสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็นำลงมาพักไว้ครับ น้ำมันเขาดี แค่นี้เราก็ได้โครเก้กรรเชียงปูแกงใบยี่หร่าเรียบร้อยแล้วครับผมทอดร้อนๆแบบกรอบนอกนุ่มในแถมยังมีรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องแกงอีกด้วยบอกแล้วผมจะเอาแกงไปทอด พร้อมแล้วครับผมเรามาจัดจานกันเลย เริ่มด้วยน้ำมันบดลงก่อนนะครับ นี่ นำน้ำมันใบยี่หร่าของเรานะครับค่อยๆลงตามจุดต่างๆนะครับผม น่ารักอ่ะโอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโครเก้กรรเชียงปูแกงใบยี่หร่าของผม เป็นไงครับน่าทานใช่ไหมครับ เมนูแกงไทยที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้าไป โดยทำเป็นโครเก้กรรเชียงปูแกงใบยี่หร่าทอดด้วยน้ำมันรำข้าวมรกตจนกรอบและมีสีสวยด้านในจะมีเนื้อกรรเชียงปูชิ้นโตที่มาพร้อมกับรสชาติจัดจ้านของพริกแกงเผ็ดแถมยังมีน้ำมันยี่หร่าและมันบดให้กินเคียงคู่ไปด้วยกันนี่คืออาหารไทยฟิวชั่นแบบใหม่ หากใครได้กินรับรองจะติดใจแน่นอนครับ ชอบไหมครับ กับเมนูอาหารไทยฟิวชั่นที่ทุกคนช่วยกันโหวตมาถ้าชอบเนี่ยกดหนึ่งแต่ถ้าชอบมากกดสองให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เอาไปลองทำตามกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกลับมาพบกับผมใหม่ในคลิปหน้ากับ Wok From Home กินหรู อยู่บ้าน
Haley Konya, H group.